ถ้าฉันออกมาแล้วเจอมานะเจอดีแน่ เสื้อแกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผ้าคีริ้วหรอกสกปรกอยู่แล้ว ขอทาน
ฉันหิวจนไม่มีแรงเดินแล้วค่ะ
ขโมยค่ะ นี่ไอ้ขอทานแกมานั่งอะไรที่หน้าบ้านฉันเนี่ย เสียงโง่เฮงหมด ดูสิเนื้อตัวสกปรกมอมแมม ถ้ามันเลอะบ้านฉันตรงเนี้ยจะทำยังไง ไปไหนก็ไปเลยไป ไม่ต้องมานั่งตรงนี้
ขอพักสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้หญิง ฉันหิวจนไม่มีแรงเดินแล้วค่ะ
ไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ บ้านฉันเนี่ยตรงเนี้ยฉันปัดกวาดเช็ดถูอย่างดี แกจะมาทำสกปรกแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอม ไปเลยนะ ว้ายโอ๊ยแล้วดูสิเนี่ยหกเลอะหมดแล้ว โอ๊ย อีขอทาน อีเหลือขอ หาอะไรมาเช็ดดูนี้เลยนะ เปื้อนหมดแล้วเนี่ย แล้วนี่หาอะไร
หาผ้ามาเช็ดให้คุณค่ะ
ผ้า ขี้ริ้วน่ะเหรอ ก็เสื้อแกไงถอดออกมา ถอดออกมาเลย เสื้อแกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผ้าคีริ้วหรอก สกปรกอยู่แล้ว ก็เอาเสื้อนั่นแหละออกมาเช็ด เช็ดให้หมดเลยนะ เช็ดให้สะอาด เช็ดให้แห้ง อย่าให้เหลือ
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย อ่ะแล้วนี่มันอะไรกันนะหนิงใครมานั่งเช็ดพื้นอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย
ก็อีขอทานสกปรกนี่แหละพี่จอยมันทำน้ำหกสกปรกหมดเลยนะดูดิเปียกไปหมดละ
โถเอ้ยหนิงมันก็แค่น้ำเปล่าไหมเดี๋ยวมันก็แห้งมันจะสกปรกอะไรนักหนา แล้วนั่นเธอเอาผ้าอะไรเช็ดอ่ะ
อ๋อเสื้อฉันเองจ้ะ
นี่เธอลงทุนเอาเสื้อเธอเช็ดเลยเหรอ
ก็ คุณผู้หญิงบอกให้ฉันเอาเสื้อเช็ด
โถเอ้ยหนิงเสื้อเขาเปียกหมดแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวกลางคืนน่ะถ้าเขาหนาวน่ะเขาจะทำยังไง
มันก็ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่
หนิงเข้าบ้านไปก่อนไปเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง
ก็ได้ แต่ถ้าฉันออกมาแล้วเจอมานะเจอดีแน่อย่าให้เห็นอีกแล้วกัน ขอทาน
แล้วเธอมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
คือ ฉันหิวจะเป็นลมนะจ๊ะก็เลยมานั่งพักตรงนี้แต่ว่าดีขึ้นแล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปแล้วจ้ะ
เอางี้ เธออย่าเพิ่งไปไหนนะเธอรอฉันตรงนี้เดี๋ยวฉันกลับมา อ่ะเนี่ยอาหารเอาไว้กินนะ ฉันเพิ่งซื้อมายังใหม่ๆเลย และนี่เสื้อคลุมฉันให้
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าตาก็สวย ยังใจดีอีกไว้มีโอกาสฉันจะตอบแทนนะจ๊ะ
แล้วทานอยู่ตรงนี้แหละทานเสร็จแล้วค่อยไปแต่ทานเสร็จแล้วอย่าทิ้งอะไรไว้เลอะเทอะนะเดี๋ยวจะโดนดุอีก
จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ โอ้ย
เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องสำอางเพิ่มดีกว่าพี่จอยแล้วเราค่อยไปหาอะไรกินอร่อยอร่อย
เต็มบ้านไปหมดแล้ว
ใช่
เดี๋ยว ทำไมมานอนตัวสั่นอยู่อย่างนี้ ว้ายตัวร้อนจีเลย เอาไงดีเนี่ย
โอ้ยจะเอาไงก็เอาเหอะพี่แต่อย่าให้มันตายตรงนี้แล้วกันพูดตรงๆเลยนะกลัวผีมาก ขนลุก
พูดอะไรไม่เป็นมงคลเลยเราเนี่ย พี่ว่าเราต้องพาเขาไปหาหมอแล้วนะเนี่ย
โอ้ย จะช้อปปิ้งก็ไม่ได้ช็อปจะเอาเองก็เอาเหอะกับขอทานเนี่ยน่าเบื่อจริงๆเลย
ลุกไหวไหมเนี่ย ไปโรงพยาบาลดีกว่านะ เดี๋ยวฉันพาไปหาหมอ ค่อยๆลุกค่อยๆลุกใส่รองเท้าก่อน ไปไหวไหมเนี่ย
โชคดีจังที่คนคนสวยช่วยเรา พามาหาหมอด้วย ไม่งั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ จะตอบแทนยังไงดีนะ
เฮ้ยได้ของเยอะเลย จอยพลาดละ จะไปช่วยขอทานนั่นทำไมไม่รู้ วุ่นวาย
จะไปไหน อย่าวิ่ง เฮ้ย ทำได้ไงวะเนี่ย ครบเปล่าก็ไม่รู้ นี่หยุด
แล้วนี่แกจะทำอะไรกับกระเป๋าฉันเนี่ย
หยุด เห็นไหมเนี่ยเลือดมันออกเนี่ย โอ้ยคุณ เจ็บไหมเนี่ย จะทำแผลให้แป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้คุณก็กลับบ้านได้แล้ว นี่กระเป๋าคุณ เลอะขี้ดินนิดหน่อยนะไม่รู้ของครบเปล่าลองเช็คดู มาเดี๋ยวช่วย ค่อยๆลุกนะ นี่ของคุณใช่ไหม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แป๊บหนึ่งนะคุณโอ้
อ้าว
ค่อยๆนะคะ
หนิงเป็นอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น นั่ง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 ก่อน
เกิดเรื่องนะสิพี่จอยดีนะที่ขอทะ คุณคนนี้เขาช่วยไว้
เรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยไหนเล่ามาสิ
คือมัน คือเรื่องอะ มันมีอยู่ว่า
โชคดีจริงๆนะเนี่ยที่เจอคนดีๆเนี่ย ไม่งั้นนะต้องเจ็บทั้งตัวเสียทั้งเงิน อ๋อแล้วเธอก็เหมือนกัน ไม่กลัวตายหรือยังไงถ้าคนร้ายมันมีอาวุธจะทำยังไงเนี่ยฮะ
เออ ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะแค่เห็นคุณเขาเดือดร้อนก็เลยอยากจะช่วยนะคะ
อ่ะฉันให้ถือเป็นสินน้ำใจของเราสองคนพี่น้องนะรับไว้ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยหนิงเขาช่วยเธอไว้นะ
ก็ใช่ไงคุณคนนี้เขาช่วยชีวิตหนูไว้ แล้วเราจะตอบแทนเขาแค่นี้เหรอพี่จอย อ่ะนี่ฉันให้เธอเอาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วกลับมาอาบน้ำให้สะอาดสะอ้านอยู่ที่บ้านฉันนะแล้วต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องไปไหนละ มาอยู่กับฉันที่นี่มาเป็นแม่บ้านของฉัน
หนิง
ไม่ต้องพูดหนูคิดไว้แล้ว พี่อะเคยให้ข้าวให้น้ำเขาเคยช่วยเหลือเขาแต่หนูอะไม่เคยทำอะไรเลย หนำซ้ำยังไปด่าเขาไปดูถูกเขา จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดีถ้าไม่ได้เขาหนูก็แย่
ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะฉันสัญญาเลยค่ะว่าฉันจะดูแลบ้านหลังนี้ให้เป็นอย่างดีเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะส่วนไอ้โจร500นั่นเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองค่ะ
พอจะไปหาเรื่องเจ็บตัวอีกหรือยังไงแล้วไอ้โจร500นั่นน่ะเธอรู้เหรอว่ามันเป็นใครฮะ
เดี๋ยวคุณสองคนช่วยพาฉันไปแจ้งความหน่อยได้ไหมคะ ฉันจำได้ค่ะว่ามันเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ที่หมู่บ้านถัดไปเนี่ยแหละค่ะ ฉันจำได้เราไปแจ้งความกันค่ะ
ได้ก็ตามนั้นแหละ แต่เธอไปอาบน้ำก่อนก็ดีนะตอนเนี้ย
หนิง
ไม่ไงก็จะได้สะอาดสะอ้านแล้วค่อยไปแจ้งความด้วยกัน